กับช่อง deerdotcom Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมาสอนทำ เกม เอ้ยใช่สิ ก็นั่นแหละเกม แกะน้ำตาลมาจากเรื่อง สควิดเกม นั่นเองนะคะ อุปกรณ์ก็มีแค่3อย่างเองนะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็เป็นกรรไกร เป็นกรรไกรแบบนี้เลยนะ ไปนะคะก็เป็นกระดาษลังค่ะ อันนี้เดียใช้กระดาษลังเพราะว่าสีกระดาษลัง มันเหมือน แกะ มันเหมือน สีของน้ำตาลมาจากเรื่องสควิดเกม อันนี้ทำไปแล้วเดี๋ยว ทำให้ดูนะ เห็นไหม ถ้าใครแพ้เนี่ย ก็ตกรอบไปนะคะ เอาไปเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าพ่อแม่ก็ได้นะ ทำง่ายมาก นี่น่ารักด้วยนะคะ ก็เป็นกระดาษด่างอันนี้เดียร่างไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะมาร่างอีกเนาะ ก็บินขวดน้ำนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เป็นแบบ นี้ ใครจะทำเป็นวงกลมก็ได้ เพราะว่าเดียทำเป็นสามเหลี่ยมเลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามา ร่างกันเลยดีกว่า ก็จะใช้ดินสอเนาะ นี่นะคะ ก็จะมาวาดกันค่ะ ขอนี่ก่อนนะ นี่จะได้เห็นชัดขึ้นนะ มาล่างกัน เราจะมาทำแบบ เข้มๆ
ตั้งใจทึกไทย 2,500 มิลลิกรัม
คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยเนาะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยค่ะ แบบนี้นะ ก็ จะเห็นชัดขึ้นว่ามันเข้มขึ้นนะ เดี๋ยวก็ร่างแล้ว ต่อไปนะคะ ให้เราเอากรรไกรเนี่ย ตัดไอ้ตรงนี้ออกมานะ เดี๋ยวเตียตัดให้ดูนะคะ นี่นะ ตัดแบบวงกลมนะ แล้วเราก็พับแล้วก็มาตัดข้างใน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ บางคนคือแบบอาจจะไม่เข้าใจนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ พอตัดอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จอันนี้ไม่ใช้นะ แล้วก็เอาออกไป ต่อไปนะคะ เราก็ใช้เป็น คัตเตอร์ เดี๋ยวขอไปหาคัตเตอร์ก่อนนะ นี่นะคะ มาแล้วนะ แล้วเราก็เจาะ ต้องระวังด้วยนะ คัตเตอร์ให้พ่อแม่ทำให้นะคะ เพราะว่าอันตรายมาก แล้วเราก็ตัด อย่าไปตัดตรงนี้นะ เราตัดตรงที่รูแบบ ที่เรากรีดเมื่อกี้นะ ค่อยตัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้แล้ว ก็เวลาก็ไม่นานนะ คือแบบ ง่าย แล้วก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้ นี่นะคะเราก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดู ได้แล้วก็เป็นไงบ้างนะคะกับการทำน้ำตาลจากเรื่องสควิดเกมนั่นเองนะคะ นี่น่ารัก ด้วยนะ ทำเวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่า หากรรไกรเจาะกัน นี่นะคะเราก็ได้แกะน้ำตาลออกมาแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กำลังใจเดียด้วยนะ อยากให้เดียสอนทำอะไรอีก คอมเมนต์มานะ อันเนี้ยเกล็ดน้ำตาลไม่มีใคร ขอมา เพราะว่าเดียทำขึ้นมาเองนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กำลังใจดีด้วยนะ บ๊ายบาย